สวดมนต์เสร็จแล้วพี่ก็จะมาล้างหน้าให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็อย่าลืมก่อนนอนนะคะทำเคล็ดลับนี้
กูเริ่มพรุ่งนี้นะที่กูพูดไว้กูไม่ลืมนะกูเริ่มพรุ่งนี้ถ้าตื่นมางงแงงงงแงกูเริ่มพรุ่งนี้กูจะ
นอกจากสวดมนต์แล้วทุกคน ให้เราอ่ะ เหยียดขาตัวตรงนะ
ไปเลยกูไม่รอ หากูใจดำนะกูเริ่มพรุ่งนี้นะกูว่าพูดไปแล้วว่า ปรับตัวใหม่พรุ่งนี้นะ
หยุดบ่น หยุดด่า หยุดว่าใคร เป็นเวลา ยี่สิบ วัน การเงินดีขึ้น ค้าขายอะไรอยู่ ก็จะค้าขายดี ค้าขายหมด เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใคร ตั้งใจทำ ตั้งใจสร้างตัวตน ตั้งใจแบ่งปัน ทำทุกวันทุกวัน คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาหาเงินได้เยอะได้ กว่าเขาจะหาได้เยอะขนาดนั้น เขาใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่เนี่ยเรารู้จากกฎแรงดูดแค่ ยี่สิบเอ็ด วันแบ่งปัน เราทำตัวให้มีความสุข เจอจักรวาลเขาจะส่งคนมาให้เรา นี่คือสบู่ทั้งทับทิมหน้าใสค่ะ ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียม
มีตรงไหนสองห้าเอากูขึ้นกูขึ้น ขึ้นมันลงยากด้วย
ส่วนผสมนำเข้าพรีเมียมนะคะพี่น้อง ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว
เนี่ยกูสบายใจได้
ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำ ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำค่ะทุกคน ใช้ต่อเนื่องไม่เกินสามก้อน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าผิวใสผิวเนียนดีขึ้นดีขึ้นค่ะ จากคนที่แบบตัวเราเองเนี่ย ตากแดดดำๆพี่น้องกลับมากระจ่างใสได้ เป็นคนหน้ามันเป็นสิวผด แต่สบู่ตัวนี้มีส่วนผสมจากทับทิมอะโลเวล่าเน้นเรื่องของการ ลดอาการอักเสบบนใบหน้าสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่เป็นสิว สิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์
มาแล้วไม่เอานิสัยแบบเดิมกูหนีแม่งเลยไม่สนใจ
พี่นิดมีประสบการณ์ในการดูแลคนลูกค้าที่หน้าติดสารสเตียรอยด์ให้ดีขึ้นให้หายได้
กูไม่เอาแล้ว
ถ้าหากว่าคุณอยากมีผิวดีนะ กลับมาใสแข็งแรงเหมือนเดิม ก็เปิดใจลองมาใช้ด้วยกันค่ะนะ
แม่หาเองมันแก่แล้วมันเครียดกับเรื่อง
นี่ค่ะทุกคน เราจะเอาให้ลูกค้าดูว่าฟอร์มประมาณนี้นะ ถ้าล้างหน้า แต่อาบน้ำอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ อืม เพราะมันเป็นสบู่กลีเซอรีน ไม่ใช่สบู่น้ำมันค่ะ สบู่น้ำมันก็จะฟองเยอะ ก็อาจจะ มาร์กไว้สักพักหนึ่ง อย่าให้เข้าตา เดี๋ยวมันแสบตานะพี่น้อง อ่านะ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับ ผิวกระชับ ผิวเต่งตึง ใช้ต่อเนื่อง แค่ก้อนเดียวก็รู้ได้ว่าผิวกระชับ ใช้มากกว่า พี่ใช้มามากกว่าเจ็ดก้อนแล้ว ใครมีกากกากก็จะจางค่ะ รูขุมขนกว้างๆก็จะกระชับเด้อพี่น้อง กันผู้ใดจะใส่ก็ต้องใส่มากกว่าสามก้อนขึ้นไป จะรู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่างใส จากดำๆก็สิใสขึ้น กระสิเนียนขึ้น กระสิหายมันจ้ะพี่น้อง อ่า ลองเปิดใจได้แล้วพี่น้อง ลองใช้ดู ใครที่สนใจนะ อยากลองใช้ อยากลองขายก็นะ จริงๆแล้วคนขายเนี่ยอยากให้ขายนานๆค่ะนะ ถึงจะเห็นเงินแสนเงินล้านนะจ๊ะพี่น้อง เปิดใจนะ ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภาค่ะ นะ ก่อนนอนให้เราอ่ะ อาจจะไปเรียนรู้ครูบาอาจารย์แต่พี่สวดมนต์แล้วเนาะ ให้เราไปหาภาพความฝันของเราค่ะ หรือให้เรา ดูภาพความฝันของเราแล้วก็นอนไป แล้วก็เห็นภาพได้ยิ่งดีจะดึงดูดสิ่งนั้นมาตอนเช้า ให้เห็นเราเห็นภาพเงินเข้านะคะ ในสิ่งที่เงินเราอยากให้เงินเข้าเท่าไหร่ แล้วก็ให้เราเนี่ย เพื่อนเนี่ยที่อยู่รอบข้างใน Facebook เนี่ย เราต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดีขายปังขายเก่งนะ แล้ววันหนึ่งเราจะได้ขายดีขายปังแบบนั้นด้วย นะคะ หรือถ้าเราวันหนึ่งเรามีเงินเราไปลงทุน ขายกับพี่ๆเพื่อนๆในโลกออนไลน์อ่ะ เงินเราก็จะไม่ไปไหนเพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ขายก็จะได้รายได้เยอะขึ้นจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยขายแบรนด์แรกเนาะ เราขายครีมเป็นแล้วเราก็ขายกันแดดแล้วก็ขายสบู่ แล้วเห็นอะไรขายเราขายได้ทุกอย่าง ก็ทำรายได้ไม่เข้าใครนะ เข้าเรา ขายในสิ่งที่เราใช้ จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆ อ่ะ พี่ก็ไม่ได้มี มีเงินเยอะอะไรมากมาย ภาพโปรแกรมจิตเนี่ยนั่นเป็นภาพอนาคตที่ไปดึงมาไว้ในปัจจุบันนี้ ว่าพี่จะได้เงินแบบนั้นค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนโปรแกรมจิตตัวเองแบบนั้นเหมือนกันสำหรับใครที่มาติดตามเรา เข้าใจว่าสั่งสมองไหม แฮกสมอง หลอกสมองของเราว่าเรามีเงินเยอะแบบนั้นแล้ว แล้วเราตั้งใจทำแล้ววันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ สมองเราเนี่ยเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ สามารถสั่งอะไรเข้าไปในสมองก็ได้ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง ครูบาอาจารย์ของเราทุกคนที่เรียนสายกฎแรงดูดอ่ะ เขาทำกันแบบนี้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่อยากมีรายได้ตั้งแต่หลักหมื่นหลายหมื่นขึ้นไปเป็นแสนเป็นล้าน ก็มาเรียนรู้คอร์สฟรีในการเสกเงินล้านกลางอากาศใครที่อยากเป็นเศรษฐีใครที่อยาก มีเงินปลดหนี้เงินก้อนใหญ่ ก็ลองมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะหยุดบ่นหยุดคิดลบหยุดรับเรื่องราวลบๆแล้วเวลาเจอโอกาสอะไรอ่ะให้ตัดสินใจเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใครเราเปลี่ยนแค่ตัวเรา พี่เคยขายของออนไลน์มาก่อนพี่ไม่
เที่ยวไปหาแม่มึงดิแม่งในห้องน้ำอ่ะ
ไม่เปลี่ยนใครเลย มาลูกมาเข้ามาลูกมา เราไม่เคยเปลี่ยนใครเลยนะเราเปลี่ยนตัวเองคนเดียวแล้วก็ตั้งใจทำแล้วผลลัพธ์มันก็จะมาภายในยี่สิบเอ็ดวันนี้แหละ มามา เวลาได้เงินมาให้เราเก็บเงินอย่ารอให้เงินหมดนะ
เยี่ยวแตกแล้วน่ะ
มาแล้วลูกมา อย่ารอให้เงินหมดแล้วค่อยตัดสินใจที่จะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อชีวิตตัวเองนะเพื่อนๆ ออนไลน์มันคือทางรอดให้กับเพื่อนๆ ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ได้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจทำวันนี้ วันอนาคตข้างหน้าจะดีได้ยังไงต้องอยู่กับวันนี้ค่ะ ตัดความกลัวไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น พร้อมแลกลุยมาเลยค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกันไม่ต้องขายแบรนด์พี่ก็ได้ก็ได้ไปขายแบรนด์อื่นก็ได้ ไม่ต้องมาขายสบู่ล้างหน้ากับเราก็ได้ไปขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากขายสบู่ล้างหน้าก็มาขายด้วยกัน ตัดสินใจเลยว่าเงินที่มีอยู่เนี่ย ที่เก็บไว้เนี่ยเก็บไว้เฉยๆกับเอามาดูแลผิวหน้าแล้วก็ขายแล้วก็ตั้งใจทำเราต้องรักสินค้าค่ะ ที่ขายของออนไลน์มานานถ้าพี่ไม่รักพี่ขายไม่ดีขายไม่ปังหรอกค่ะ พี่รักสินค้า รักธุรกิจรักอาชีพที่พี่ทำค่ะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ด้วยเพราะเราเคยทำมาได้แล้ว ถ้าว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่อยากมีรายได้เยอะๆเนาะก็มาทำด้วยกัน คีย์สำคัญในการใช้กฎแรงดูดคือมีความสุขคิดบวกสตรอง ตั้งใจทำ หนึ่งเห็นภาพสองได้ยินเสียง สามสวมการเป็นค่ะว่าได้รับแล้ว แล้วมันจะได้รับจริงแต่เราต้องอยู่ในโฟนะเราต้องโฟกัสยี่สิบเอ็ดวันเราค่อนข้างที่จะไม่ไปยุ่งเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องการหางานกับกับเงิน นอกจากการโพสต์ขายหรือการสร้างตัวตนเท่านั้นค่ะ แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ได้ไวค่ะไปแล้วเนาะถ้าหากใครที่แบบนะ อยากขายสบู่ล้างหน้ากับเราแค่สั่งซื้อสบู่แค่คนละหนึ่งก้อน มาใช้แล้วก็มาขายด้วยกันก็ทำให้คุณมีรายได้เข้าบ้านได้แน่นอน ขายได้สามสิบก้อนคุณได้กำไรสี่พันกว่าบาท ขายได้สิบก้อน คุณก็ได้กำไรพันกว่าบาท ถ้าขายดีขายปัง เราจะพาทุกคนทำบุญสร้างกุศลค่ะ เงินส่วนหนึ่งที่ใครมาทำแบรนด์ทุกคนนะ พี่นะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเงินส่วนหนึ่งอะไปทำบุญด้วยค่ะทำบุญให้ตัวคุณให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายาย หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะ อ่ะ แล้วจะเป็นบุญกุศลที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองค่ะนะ แล้วก็ อย่างอื่นค่อยว่าที่หลังนะทุกคน วันนี้ขอทำคลิปแค่นี้ ก่อนนอนลองทำเคล็ดลับนี้ดูค่ะนะ ทำใจให้สบาย เหยียดขาตัวตรง ขอบคุณบอกรักตัวเองนะ แล้วก็มองภาพเป้าหมายความฝัน แล้วก็สวมกันเป็น แล้วก็ลงมือทำทุกวัน ก็เชื่อว่าเราจะทำได้ด้วย เชื่อว่าเราจะขายดีขายปังภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ด้วยนะ อ่ะ หรือห้าวันหกวันเนี้ย สบู่เนี่ย ถ้าใช้ดีไม่เกินเจ็ดวัน ก็สามารถบอกต่อขายได้แล้ว สมมติว่าพี่มาตัดสินใจซื้อสบู่ล้างหน้ากับหนูใช่ไหมกับนิดใช่ไหม พี่เอาไปใช้ประมาณเจ็ดวันมันเห็นผลแล้วเนี่ย พี่ไปบอกต่อ คน สามสิบคนพี่ก็ได้เงินสี่พันกว่าบาทแล้วอ่ะ นะเดี๋ยวนี้เอาให้ดู ใช้มาประมาณหกวันนี้แล้ว ปกติพี่ใช้มาประมาณ เจ็ดก้อนแล้วค่ะ แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องผิวเด้งเด้งเด้งแน่นอน ผิวเด้งผิวอิ่มน้ำนะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายผู้ใดสนใจกระทักมาสืบสอบถามในก้อนแล้วจ้ะพี่น้องที่ Facebook นิตยากรโสภาด้วยจ้ะไปแล้วจ้ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว ใครไม่เคยขาย ขายเป็นหรือไม่เป็นเก่งหรือไม่เก่ง ไม่สนใจ สนใจความขยันการลงมือทำเรียนรู้ได้ทำได้ทุกคนค่ะ